อาปรบมือ
ครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใน
วันนี้ผมจะพามาชม
สี เขียวเสื้อสีเขียวของนักเรียนนะครับตอนนี้เรา
เครื่องเสียงโรงงานกีฬาสีนะครับ เป็นงานกีฬาสีกลางแจ้งนะครับ
ปรับให้เป็นสีม่วงนะครับปรับเป็นสีม่วง
ก่อนอื่นก็ฝาก
นะครับปรับเป็นสีม่วง
กดติดตาม
จะเห็นว่า
ให้ด้วยนะครับ
กองเชียร์เราใส่สีเขียวก็เป็นแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมครับอันนี้ก็
มาชมกันเลยครับ ว่า ชุดนี้ใช้อะไรบ้างครับ
เรียนให้ท่านได้ทราบเอาไว้นะครับเราเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วง
ตู้ลำโพงพามาทั้งหมด
นะครับ
เบสสี่ใบนะครับ แล้วก็กลางแหลมหกใบครับ มาชมกันเลยครับว่ากลางแหลมหกใบนี้ จะ เอางานแค่นี้อยู่ไหมนะครับ มาดูชุดเครื่องปรุงกันก่อนครับว่า ชุดเครื่องปรุงใช้อะไรบ้างครับ ปลั๊กโหลดที่ใช้ก็ อย่างนี้ครับปลั๊กโหลด แล้วก็ไมค์ลอยที่ใช้ก็ เป็นไมค์ลอยเดียเคสนะครับ แล้วก็ คอร์สใช้ ดี พี เอ็กซ์ นะครับคอร์สดิจิตอลนะครับ แล้วก็ลิ้นชักไมค์นะครับ มิก บรรยากาศงานก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตู้ลำโพงอีกข้างก็อยู่ เอ่อฝ่ายนู้นครับ แล้วก็ตู้มอนิเตอร์ ให้เอ่อผู้คนภาคฟังนะครับ แล้วก็ ข้างนี้ก็อีกข้างก็ปีนะครับ แล้วก็ตู้มอนิเตอร์ฝั่งนู้นอีกตัวนึงครับ มิกที่ใช้ก็เป็นมิกดีจีไรนะครับสิบหกนะครับ แล้วก็ power ใช้ ที ดี เค ที ดี สิบสาม กับกลางแหลม แล้วก็ power เอ่อ จี อีหมื่นสี่
ครับ ก็ปีนี้เป็นที่น่ายินดีนะครับมีสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับโอ้โหวันนี้
กับ เบสนะครับ มาชมด้านหลังกันต่อเลยครับ ด้านหลังก็
ส่วนช่วงบ่ายนะครับมี
อยู่ประมาณนี้ครับ
กีฬาอีกหนึ่งประเภทนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับวันนี้ชิงชนะเลิศนะครับ
ระบบสาย สายสัญญาณนะครับ
ก็เดี๋ยวมาดูนะครับรายการกีฬาตอนเย็นนะครับเป็นอะไรที่สนุกสนานนะครับ
power สิบนิ้ว
มีทั้งฟุตบอลผู้หญิงและก็ฟุตบอลผู้ชายนะครับ
กับเบสเก้านิ้ว แล้วก็กลางแหลม กับออกใบนะครับ มาชมตู้ลำโพงกันต่อเลยครับ ตู้ลำโพงกลางแหลมก็ใช้เอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็ ตู้เบสใช้สิบเอ็ดนิ้ว เจ บี นะครับ
นะครับรออีกไม่กี่ใจนะครับตอนนี้ขบวนพาเหรดของเรากำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับตรงนี้ที่ว่างๆก็จะไม่มีที่ว่างนะครับเพราะว่าขบวนพาเหรดนะครับก็จะยืนเต็มสนามนะครับ ส่วนกองเชียร์นะครับแต่ละสีก็ เตรียมเชียร์กันให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะให้ พอทำถ้วยกองเชียร์ด้วยนะครับเนี่ย ทำถ้วยเชียร์ลีดนะครับ
มาดูตู้อีกข้างครับเป็นตู้มอเตอร์นะครับ เสียงชัดเจนมากนะครับกลางเลยนะครับ เออออกใบคุมอยู่เลยครับทางงานครับ สนามกีฬาก็อยู่ประมาณนี้ครับ เอ่อไม่กว้างมากแล้วก็ไม่แคบมากนะครับ อยู่พอดีพอดีนะครับ
ตอนนี้สีแรกนะครับกำลังเดินทางเข้ามาสู่ประตูที่สองของโรงเรียนเยาวราชวิทยาแล้วนะครับกำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาในสู่ประตูที่สองแล้วเพราะฉะนั้นเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับจับจองพื้นที่นะครับ กันได้ตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวพอถึงเวลานี่จะคับแคบนะครับ <laughs> ท่านสามารถเดินเข้ามาอยู่ได้นะครับทางด้านในด้านในด้านหลังหลังป้ายโฆษณานะครับท่านก็สามารถไปนั่งชมได้นะครับบนพื้นคอนกรีตจะมีม้านั่งหินอ่อนอยู่ประมาณ สี่ห้า ชุดนะครับแล้วก็ ในบริเวณรอบๆนะครับยกเว้นฝั่ง กองเชียร์นะครับก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ มาชื่นชมบุตรหลานของท่านตามอัธยาศัยนะครับ ช่วงนี้ขบวนพาเหรดชุดแรกนะครับก็กำลังเคลื่อนเข้าสู่ ใน พื้นที่มาทางประตูที่สองแล้วอีกสักครู่นะครับก็คงจะเดินทางมาถึงในบริเวณสนามนะครับ นะครับนักกีฬาที่รายการที่หนึ่ง สอง สาม สี่ถึงรายการที่หกขอให้รายงานตัวได้เลยนะครับมารายงานตัวที่คุณครูเจ้าอมได้เลยครับใครสีไหนที่ยังไม่มีก็รอไว้ก่อนนะครับสีไหนที่มีความพร้อมแล้วอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสาม สามสิบเมตร นะครับให้มารายงานตัวแล้วก็ปหนึ่งปสองปสามด้วยนะครับให้มาเตรียมพร้อมรายงานตัวที่ฝ่ายทะเบียนที่อยู่ใกล้กับ ที่พยาบาลนะครับที่ปฐมพยาบาลนะครับคุณครูเจ้าอมจะรออยู่ ตอนนี้เข้ามาถึงจุดร้านค้าแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะตอนนี้
ปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตโรงเรียนเยาวเรศวิทยาเข้าสู่สนามยศวดี ในการแข่งขันกีฬาประเพณีดอกนกยูงเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามยศวดีโรงเรียนเยาวเรศวิทยาค่ะ ผู้ถือป้ายวงโยธวาทิต เด็กหญิงธัญมาศแก้วชัด และเด็กหญิงยานิสาอ้นสุวรรณค่ะ
พี เอ อีกข้างก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ กลางแหลมชัดเจนมากครับ ไม่น่าเชื่อว่าหกใบเอาอยู่นะครับ กลางแจ้งนะครับ
อีกสักครู่นะคะ เราจะได้ชมความงาม ความงดงาม ความน่ารักของขบวนพาเหรดในวันนี้นะคะ
ร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องต่อไปขอ
อาปรบมือ
ครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับ เอ่อเครื่องเสียงออกงานกีฬาสีนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามมันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำเอ่อคลิปแบบนี้ ให้ ชาวเครื่องเสียง มาชมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ